พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้ต้นหม่อนของเราออกลูกค่ะ สำหรับวิธีการเฮ็ดให้ต้นหม่อนออกลูกก็มีหลายวิธีค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เราเลือกวิธีการตัดแต่งกิ่งค่ะ กับโน้มกิ่งค่ะ พอเราตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็มาริดใบออกให้เบิดเลยค่ะ บ่ให้เหลือจักใบเลยค่ะ ผ่านไปจักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ต้นหม่อนเราก็จะเริ่มแตกตุ่มค่ะ แตกตุ่มใบอะค่ะ ขึ้นมานิดนึง เริ่ม เริ่มมีชีวิตขึ้นมาแล้ว จากต้นไม้คือจั่งต้นตาย <laughs> สำหรับต้นนี้ที่ ที่เราปลูกนี่ก็คือเป็นสายพันธุ์อันหิมาลายันแดงค่ะ มันก็อาจจะแตกช้าแหน่จักหน่อยค่ะ แตกช้ากว่าสายพันธุ์ปกติ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ธรรมดาค่ะ พันธุ์อาจจะเป็นพันธุ์เชียงใหม่ค่ะ อันนี้จะแตกเร็วกว่าเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเพิ่นจะเริ่มมี มีลูกออกมานำแล้วค่ะ มีใบแตกออกมาใหญ่แล้วก็มีลูกติดมานำเลย นี่ค่ะ สำหรับพันธุ์เชียงใหม่นี่เพิ่นจะปลูกง่ายกว่าพันธุ์หิมาลายันแดงนะคะ แล้วก็ติดลูกง่าย แต่ว่ารสชาติเพิ่นจะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ สำหรับอันหิมาลายันแดงนี่จะหวานอย่างเดียวเลย ผ่านไปอีกเกือบสองอาทิตย์ค่ะ ก็สิได้เห็นตามภาพเลยค่ะ ก็มีลูก มีลูกออกมาค่ะ มีลูกออก เริ่มติดลูกมา ทุกยอดค่ะที่เพิ่นออกมานี่ก็สิมีลูกออกมานำ ถ้าเพิ่นติดเบิดนะคะ ดกคือกันเดะนี่พันธุ์นี่ แต่ว่าส่วนใหญ่อยู่นี่นะ ช่วงร้อนร้อนนี่มันมักจะร่วงค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์หม่อนมันมาลายันแดงนี่ค่ะ เคยเอาไปชำเด้อค่ะ แต่ว่ามัน มันบ่ติดค่ะ มันบ่ออกราก แต่บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นเฮ็ดได้บ่ แต่อยู่นี่นะบ่ บ่เฮ็ด รากบ่ออกเลยค่ะ แต่พอเราเอามาเสียบยอดอะค่ะ เอา เอายอดพันธุ์ดีของอันเนี้ยค่ะ ของหิมาลายันแดงนี่ไปเสียบกับต้นตออื่นน่ะค่ะ เสียบได้ค่ะติด แต่ว่าชำนี่เคยลองแล้วมัน มัน มันบ่ออกรากค่ะ แต่ว่าคนอื่นบ่รู้เด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสายพันธุ์เชียงใหม่อะค่ะ อยู่นี่ก็มีคือกัน แต่ว่าอันมันหั้นลูกบ่ใหญ่เนาะ ก็เลยบ่ได้เอาไว้หลาย ไว้ บัดนี้มันก็ขยายพันธุ์ง่ายนำค่ะ อันสายพันธุ์เชียงใหม่ ชำก็ได้ เสียบยอดก็ได้คือกันค่ะ สำหรับหม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่ก็น่าจะเหมาะกับการเอาไปเฮ็ดน้ำ หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดแยม เฮ็ดโยเกิร์ตอะค่ะ เหมาะจั่งซั้นมากกว่า เพราะว่าเพิ่นรสชาติเพิ่นจะเปรี้ยวอมหวานน่ะค่ะ แล้วก็ออกลูกดกนำค่ะ หลังจากที่เรารอมาสักระยะหนึ่ง เราก็ได้เห็นมัลเบอร์รี่ของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาไปประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งเลยเด้อค่ะ จั่งสิเห็นลูกสีแดงแดงออกมาจั่งซี้ละเรื่อละเรื่อจั่งซี้ค่ะ สำหรับหม่อนหิมาลายันแดงนี่สุกประมาณมีแบบว่าเขียวแกมแดงเนี่ยค่ะ ก็เริ่มเก็บได้เลย เพราะว่าเพิ่นบ่เปรี้ยวค่ะ รสชาติเพิ่นหวาน สามารถเก็บกินได้เลย เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ให้จนง่อมเลย อาจสิบ่ได้กินค่ะ มันจะร่วงก่อนบ่ซั้นก็พวกนกพวกหยังมาจิกกินก่อนค่ะ กินบ่ทันเขา เราต้องฟ้าวเก็บก่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เรานำเด้อค่ะเด้อ ไร่แสนฮักค่ะ เขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย